สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Ice gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่าน BloxFruits กันนะครับ โอเคมันจะเป็นยังไงไปแล้วทุกคนแล้วก็เข้ามาในด่านแล้วนะครับ และผมนี่คือกัปตันนี่คือลูกเรือ ผมเลือกกัปตัน เพราะผมชอบสีแดง นี่นะครับผมเลเวล 12 แล้วก็เพราะว่ากลัวมันจะยากเกินก็เลยเล่นก่อนนะครับ กลัวเพราะว่ามันจะแพ้ก่อน กลัวมันจะแพ้ก่อนก็เลยมาเล่นก่อนนะครับ พวกเราเจอเป้าหมาย ผมอัพเลเวลยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะดูด้วยนะ ดูไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพเลเวลอย่างนี้ ผมอัพเลเวลอย่างนี้ดูนะ ผมอัพเลเวลอย่างนี้นะครับ ต่อยไปวันๆ ถ้าเลเวล 18 หรือ 8 แล้วนะครับ ผมก็จะเพิ่มพลังนะครับ นี่กดตรงนี้เลยครับ เพราะว่าผมชอบเลข 8 ไป คือติดเลยนะ ไอ้นี่ไปวันๆตบศัตรูไปวันๆ ฟัน คือ ฟันเป็นไง เงินแค่39เองเนี่ยนะ ใจร้ายมากเลย เอ้ย เอ้ยไปเป็นอะไรกันเอ้ยโอ้ยเมื่อกี้หลุดนะครับไปกดอะไรไม่รู้ ก็จู่ๆก็ไปกด Google เฉยเลยมาอัพต่อ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ใหญ่เลย แงะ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  โอเค ต่อยไปวันๆไม่เคยทำอะไรแต่อัพเลเวลอย่างเดียวต่อยไปวันๆเรียบร้อยเลเวล13แล้วนะครับทุกคน อะไรก็ตามแป๊บหนึ่งนะ โอเคพวกเราจะมาต่อยดอก นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง จะคิดตัวเก่าอ่ะถ้าไม่ตายกระสุนวังจักร ทำไมเงินมันน้อยจังเนี่ยวันๆก็ได้แค่ 4เอ้ยกดผิดอีก เอาไม่เดินนะ เอ้ยค้าง เอ้ยค้างเฉยเลย อ่ะเอาเดินได้แล้ว เมื่อกี้บั๊ก เรารู้เรื่อง โอเคนะครับผมขอจัดฉากไปที่ตอนที่พวกเราจะไปซื้อเรือ โอเคนะครับทุกคนพวกเราก็มาถึงที่ซื้อเรือแล้วนะผมจะซื้อตรงนี้ เอ๊ะบอม ลงผมอยากซื้อเรือ ฮะ300 บาทลดเงินไหมวะ อู้ เรือนี่มัน กดเรือนี่มันสวรรค์แล้วชัดเลยนะ เอ้ยนั่งดิ แป๊บนึงนะครับทุกคน ไปค่ะไปก็ไปดิ นี่ก็ไปดิ นี่ เฮ้ย ไม่จริงอ่ะซื้อเรือมานะเนี่ย แป๊บนึงนะ ยังไม่ออกจากฝั่งอีกเหรอ เอ้ยขับแล้ว เฮ้ยมีเกาะนั้นด้วยอ่ะ อันนี้เป็นการที่พวกเราจะไปสำรวจเกาะนะครับ สำรวจเกาะ สำรวจเกาะ EP แรกนะครับ เราจะไปสำรวจเกาะกันก่อน สำรวจเกาะ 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 ไป ไปสิไปสิไปสิ ยืนไต่หน้าใช่ไหมล่ะ เบรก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  ที่นี่มีอะไรให้ทำมั่งเนาะ อยากทำอะไรมั่งจังเลย แป๊บหนึ่งนะปรับ ปรับกับไป บอกห้าม ก็จะได้ โอเคเราจะไปแล้ว แสงมันกวาด แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคชัดแล้ว ใครชัดบอก ไม่ชัดตรงไหนบอกโอ้ยมันไม่ชัดอีกแล้ว โอเคอย่างนี้ชัดโอ้ย อ๋อ ตก ใครมองเห็นก็ตามใจเลยนะเพราะว่ามันไม่ดี เห็นนั่นไหม เลเวล14เราเลเวล13น้อยกว่ามาตั้งเยอะต่อยกับมันดิ อย่าไอ้ลิงบะลิงบะไม่นะไปไกลๆไปไกลๆ อยากเอาเหรออยากเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ ตายไปซะเฮ้ยผมทำได้ยังไง เลเวล13 เทสพีทั้งหมด38เอ้ย3 40นะครับนะ ผมทำได้อย่างไรนะครับก็มีความสามารถเนาะใครอยากเล่นด่าน BloxFruits ก็ไปลองเล่นกันเลยนะครับ ด่านนี้เป็นด่านคล้ายๆวันพีนั่นแหละครับ มันจะมีผลปีศาจด้วยไหมเนี่ย วันพีเนี่ย อยากเล่น กด shift ทำไม shift ทำไมกด shift ได้แล้ว นะครับเราก็จะไอ้นี่ไปกันนะครับ เราจะใช้กด shift นะครับ โอเคนะครับทุกคนผมว่านะ แบบ กด shift แล้วมันไม่ดีนะครับก็วันนี้ Ice gamer ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอมาต่อ EP part ที่2ครับกับการเล่น BloxFruits เพื่อมาอัพเลเวลนะครับถึงเลเวล14แล้วถึงเลเวล20นะครับ โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับ Ice gamer ด้วยครับบ๊ายบาย